ขอยาดมหน่อยยาดมสีเหลืองในกระเป๋าหลุย เออเก่งมาก เอามาอีกตัวหนึ่ง
อันนี้มาจากทีมไหนไหมครับ
รอบที่เชียวค่ะ สื่อสื่อ
พี่นายขาตอนนี้น้องนายคีบเองนะเอ้ยไม่ใช่น้องนายว่ะ
สุขครับ แป๊บนึง
น้องแดนคีบเองน้องแดนคีบเอง
อ่า
เออเก่งมาก
มันยากหรือมันง่าย
คีบคีบยากไหม
อ่าอ่าผมอยากอยากให้ที่นี่
ไม่ใช่อยากให้หรือไม่อยากให้ ยากหรือง่าย easy or difficult
อยากเรืออ่าอ่าไม่ไม่ยังไงครับ
เออ ฮะ
ยังไงครับ
ฮะ
ไม่อยากครับ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยาก คีบคีบใหม่ได้อีกไหม
ทิชชู่หน่อยทิชชู่หน่อย
อ่ะคีบใหม่ได้ไหมไปคีบให้ดูหน่อย
คีบอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ไปคีบให้ดูใหม่
ไปคีบไปดูอีกรอบหนึ่งไปคีบ
อ่ะ อ่ะ ไปหยอดไปคีบใหม่อ่ะ อ่ะ น้องแดนพิสูจน์ว่ามันยากหรือมันง่าย
เออไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
อ่ะไม่ยากไม่ยากอ่ะ อ่า อ่า แป๊บนึงนะครับขอถ่ายก่อนนะครับ
ยากยาก
อ่ะสรุปง่ายหรือยาก
ง่ายหรือยาก
ง่ายหรือยาก
เอ่อสรุปเขียนตุ๊กตาเนี่ย easy or difficult
อ่ายังไงครับ
โอ้ ก็มันคือของมึงเหรียญมึง ไม่ใช่เหรียญกูค่ะเหรียญมึง ไม่น้องแดนก็มีผู้ อ่ะน้องแดนพี่ขอหนึ่งตัว อ่ะพี่ขอหนึ่งตัว
ได้เหรอได้เหรอ
ได้เรื่องผู้ชายได้หมด
โอเค
เชื่อ
เชื่อทั้งใจบอก
ความหวังหมู่บ้าน อ่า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 เออ
เดี๋ยวตรงนี้ขอเคลียร์พื้นที่นะคะย้ายตรงนี้หน่อยนะคะ
อ่าไป
ขออนุญาตนะคะ